ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยครอบครัวอาเลนกัลยาณมิตรอุดมน้อยมณีกัลยาณมิตรจันดี หน่อแพนคำและครอบครัวเป็นประธานกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีกล่าวคำถวายโคมวิสาขประทีปโดยประธานเอกโคมวิสาขประทีปคือกัลยาณมิตรบุญยูรู้ผักชีครอบครัวอาเลนกัลยาณมิตรอัจฉริยาวัตเตอร์กัลยาณมิตรแอนโทนีเบอร์โตลามี กัลยาณมิตรอุดมน้อยมณีกัลยาณมิตรจันดีหน่อแพนคำและครอบครัว กัลยาณมิตรสิริพรกาญจนะเรขา กัลยาณมิตรภัทราอู่เพชรนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายองค์พระประธานโดยครอบครัวอาเลน กัลยาณมิตรมนสุการ ริกเฟเซอร์ นำกล่าวคำถวายด้านกัลยาณมิตรสิริพรกาญจนะเรขาและกัลยาณมิตรภัทราอู่เพชรนำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นจึงเป็นพิธีจุดประทีปและเวียนประทักษิณเนื่องในวันวิสาขบูชาค่ะ